มันไม่มีตังค์แล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็พามาดูแม่ ตัด
ไม่มี ATM
กระเพรานะครับกะเพราพื้นบ้านนะฮะ รสชาติหอม บางคนก็ว่าฉุนนะครับ แล้วมีรส เผ็ดนิดนึงนะครับ
ทุ่มจะดับเบอร์
ฮะ
ทุ่มจะดับเบอร์
มันเผ็ดด้วย
จะด้วยนะ ทุ่มจะดับปิเบอร์ ชอบเบอร์
ก็ชอบอยู่แต่มันเผ็ด ซื้ออยู่กรุงเทพอะ ใบใหญ่นะแต่มันไม่หอม แต่สู้แบบนี้ไม่ได้แบบนี้มันจะหอมกว่า
อันนี้มันเป็นอ่อนก็ต้องเรียกกันเอง มีต้นอ่อน
แม่บอกว่าถ้ามันสวยใบมันจะใหญ่มากนะครับ
ทำไมอ่ะมือราบมือราบจากกันถูกไป อันนี้ไม่เจอราบเลย
ถ้าตัดแต่งไปเรื่อยใบมันจะใหญ่ใช่ไหม
นี่ ทำไม
อ๋อ
ราบมีราบจะมีโท
อ๋อถ้าปลูก
มีจ่าจะมีตู้
ใหม่ๆตัดรอบแรกรอบสองคือใบมันจะใหญ่ใช่ไหม
โอ้แบบเลือด
ใบมันจะใหญ่มากนะครับ
อันนี้ที่จะราบเลย
อันนี้กิโลเนี่ยตัดให้เขากิโลเนี่ย2 โล
ตอนนี้คือจะได้อีกสักเลย
พูดก็โบสัตว์งงงงง
แม่บอกว่า
ได้ยินแล้วโง่โง่โง่
แถว แรกๆปลูกแรกๆครับรุ่นแรกๆใบมันจะใหญ่มากนะครับ
เสียงหาย เสียงหายรู้จักไหมกี้สองสามรอบของมึง
ล้างให้หน่อยตีน่ะ
มันบ่มีน้ำ
ในทางนั้นทางดำอ่ะ
น้ำกับมดนี้
น้ำก็เบิด
ทางดำอ่ะนะ
อันนี้ปลูกอะไรในกระถาง
เชิญล้างเลยจ้ะ
ลงอ่ะด้วย
จำลงไง
อ๋อ
นั่นน่ะออกไปแล้วนอนเองอ่ะ
ก็ไอ้ก็กำลังตาย
มันญี่ปุ่นนะครับเนี่ยมันญี่ปุ่น
ล้างดิ
จะปลูกเอายอดมันนะ รอยอดมันเยอะๆค่อยหักแล้วก็ปลูกลงดิน
ต้นห่อจะไหน
มันญี่ปุ่นนะครับ
ฮะ
ก็จะเป็นพริกไทย พันธุ์ซีลอนนะครับพริกไทยซีลอน
เขาถึงอยากกินอ่ะอ้วน
อันนี้ต้นอะไรนะลืมแล้ว มังคุดใช่ไหม มังคุดมีอยู่3ต้นนะครับต้นมังคุดปลูกจากเม็ดนะครับ เสียงโวยวายนะครับมาจากไอ้2ตัวนี่นะ <laughs> เสียงโวยวาย
มันเปียกเว้ย ล้างเลย
ตีกับตีนะครับ ตัวป่วนนะฮะ เดี๋ยวพาไปเดินดูอ้อยนะครับ
สะอาดจะตายดูดิออก เห็นไม่สะอาดเลย
นี่ก็เป็นกะเพรานะครับท่านผู้ชม พาเอาดูอ้อยนะฮะ อ้อยสุพรรณ50นะครับท่านผู้ชม
ออกแล้วออกแล้วเขาจะเปิดน้ำมันอยู่แถวนั้น
รีบเดินครับแม่กำลังจะเปิดแล้ว
อันนี้เหรอ
เปิดเลยเปิดเลย
อันนี้ ยิงตรงนี้เหรอ
เนี่ยฮะอ้อย
นั่งใกล้อีก
นี่เป็นต้นมะยมนะครับ
ตอนแรกมึงแทงจะลุก
แป๊บเดียวนะครับ ปีเดียวเองนะโตขนาดนี้ มะยมครับ ซื้อมา30 บาทนะครับ
ไม่สะอาดเลยกูอยากโง่
เขาบอกให้แค่เอาอะไรดินออกเนาะ ไม่ต้องการสะอาด
ขาวสะอาดเลยไหม
โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ